วันนี้มากินผัดไทยที่กาดหลวงนะครับ ก็เลยจะพูดถึงเรื่อง ธาตุทั้งห้า ของคนจีนนี่เขาจะมี อาหารต่างๆเขาจะแบ่งเป็นเป็นห้าธาตุเหมือนกันแบ่งเป็นห้าธาตุได้เหมือนกันนะครับ เช่นพวก รสเปรี้ยวนะครับ พวกมะนาวอะไรพวกนี้มันจะเป็นธาตุไม้นะครับ ก็มันก็จะมีห้าธาตุเนาะมีมะนาวเปรี้ยวเป็นไม้ แล้วก็ถ้า เป็นรสเค็มรสเค็มนะครับ พวกน้ำปลาอะไรพวกนี้ ก็จะเป็นธาตุน้ำอ่า ถ้าจะมีผลอ๋อเปรี้ยวเนี่ยจะเป็นไม้นี่ก็จะถ้าอวัยวะร่างกายก็จะเป็นเรื่องของตับ แต่ถ้าเค็มเนี่ย พวกน้ำปลาเกลือทั้งหลายแหละก็จะมีผลกับไตอย่างเงี้ยนะครับ มันคือธาตุน้ำแล้วก็ ความหวาน อ่ะไหนๆก็หวานหวานไปด้วยเลย นี่นะครับพวกน้ำตาลก็ความหวานเนี่ยจะเป็น เขาเรียกว่าธาตุดินอ่ะมันจะส่งผลในร่างกายก็คือม้าม นะครับ แล้วก็จริงๆเผ็ดนี่เขาจะไม่นับว่ามันเป็นรสนะครับไม่นับว่ามันเป็นรสชาติแต่มันเป็นความ เขาเรียกว่าความเผ็ดร้อนของของร่างกายของลิ้นของปากเราอ่ะเราเลยคิดว่ามันเผ็ดแต่จริงๆแล้วเผ็ดมันจะไม่ใช่รสชาติ ฉะนั้นเผ็ดนี่จะเราจะไม่นับรวมในห้าธาตุ เราคิดว่ามันเป็นความร้อนแรงแล้วกันนะครับ ฉะนั้นมันจะมีอีกอันนึงคือธาตุทองเขา มันคือรสจัด รสจัดก็คือใส่ผสมเยอะแยะไปหมดเนี่ยเขาเรียกว่าธาตุทองรสจัดจัดจัดจ้านเลยครับ เอ๊ะลืมธาตุอะไรไปบ้างเนี่ย ธาตุนึงก็คือ เอ๊ะพูดอะไรไปบ้างนะเนี่ยไม้ไฟ อ๋อ ธาตุธาตุไฟเนี่ยก็คือความขมพอดีในนี้มันไม่มีเลยเลยนึกนึกไม่ถึง ก็ประมาณนี้ครับสรุปก็คือพวกความเปรี้ยวนะมันก็จะเป็นธาตุไม้ ความเค็มน้ำปลาทั้งหลายแหละก็เป็นธาตุน้ำ ความหวานก็ธาตุดิน รสขมธาตุไฟส่วน รสจัดจ้านต่างๆก็จะเป็นธาตุทองก็ประมาณนี้นะครับ ทั้งห้าธาตุก็มันก็มีผลต่อร่างกายทั้งหมดอะเนาะไฟก็คือระบบเลือดหัวใจ น้ำก็ไตดินก็ม้าม ธาตุทองก็จะเกี่ยวกับพวกปอดหรือหรือหรือถ้าเป็นของแข็งในร่างกายก็พวกกระดูกฟันอะไรเงี้ยนะครับ หรืออะไรกันเนี่ยธาตุไม้อ๋อไม้คือตับก็ประมาณนี้นะครับแต่ตอนนี้ก็กินก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวค่อยคุยกันทีหลังนะครับ